หนู
สวัสดีครับ
ป๊อปปี้มาบ้าน
ไม่ฮะคุณไม่เปิดประตูบ้านให้ผมหน่อยเหรอฮะ
เอาประตูบ้านอยู่นี่ครับ
เอาเปิดเอาเปิด
นี่ประตูบ้านฮะอยู่นี้
เปิดใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
เอา
แล้วขึ้นฝั่งนู้นนะฮะอ่ะร้อยทีฮะ
โอเค
เปิดประตูบ้านให้ผมหน่อยครับคุณซีน้องคุณดิวครับ
เสียงป๊อปปี้บ้านหนู
ครับ เหมือนได้ยินเสียง
ใช่ไหมเหมือนได้ยินเสียงเลยอะ ไหนเต้นเต้นน่ารักน่ารักก่อน
โอ้ อะไรนะฮะ
เต้นน่ารักน่ารักก่อน
ส่องตาแมวอยู่
อ๋อ
เต้นหน่อย
อ่ะ ไก่ไก่กุ๊ก
เปิดไหนครับ
ไม่น่ารักลายใหญ่กว่านี้ลายใหญ่กว่านี้
อะไรนะ
ลายใหญ่กว่านี้ หนูให้ผ่านไหมหนูให้ผ่านไหม
เอา
โอ้ร้อนเหลือเกิน
เอาผ่านก็ได้
เปิดประตูบ้านนะฮะ
แดด ผ่าน
ผ่านครับ
เอ้ยสวัสดีครับคุณซีโอเดียสวัสดีครับ
ใช่
นะ
บ้านเรายังไม่มีตังทำหลังคา
บ้านนี้ไม่ทำหลังคาไว้นะฮะ
แดดรั่ว
แต่ว่า
แดดด้วยอ้าวน้องนุนิวครับทักทายชาวสนๆหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี
ด้วยในไลฟ์ด้วยครับ
่นะฮะ อ่ะ
วิมี
เรียกได้ว่าทักทายกันไปแล้วถือว่าวันนี้ถือเป็นเจ้าบ้านทั้งสองคนแล้วนะครับเป็นเจ้าของบ้าน
ฮะ เจ้า เมื่อกี้เหมือนได้ยินเจ้าอาวาส
เจ้า
เจ้าของบ้าน
ของบ้าน
เจ้าของบ้าน
นะฮะผมนะครับผมอ่ะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านในวันนี้ครับมีคนเนี่ยส่งจดหมายมาที่หน้าบ้านของคุณเยอะมาก
ครับ
ดังนั้นผมจะขออนุญาตนะครับรวบรวมจดหมายมาให้คุณซีกับน้องนิวเลือกแค่หนึ่งข้อความเท่านั้นและอ่าน
ปี้มานั่งด้วยกันสิ
อ๋อย้ายไปฝั่งนู้น อ๋อโอเค
อ๋อได้ครับ
เออจริง
ย้าย มันโล
เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะย้ายไปนั่งฝั่งนู้นนะครับนะ แหมจริงๆช่วงนี้เทรนด์ผิวสีแทนกำลังมานะผมชอบในช่วงนี้นะ
โอเคอยากมาเลยฮะ
ผมอยากเล่นครับผมอาจารย์นะครับ
ครับ
เอาล่ะถึงตรงนี้นะครับผมมาผมว่าอยากจะทราบทั้งสองท่านนะครับว่าเวลา
โดนแดด
เขาคุยกันสองคนไม่ได้ยินผมคุยแล้วไม่ได้ยินผมถามแล้ว นะอ้าวได้ยินแล้วนะฮะโอเคครับทั้งสองท่านครับอยากทราบ
ได้ยิน
นี่นะเวลาเขาไปต่างจังหวัดเขาก็จะพักผ่อนอยู่ด้วยกันนั่นแหละนั้นเรื่องการอาบน้ำเนี่ยก็อาจจะมีการได้ยินเขาร้องเพลงบ้างใช่ไหม
ใช่
นะครับผมอ่ะ
ใน นี้มีใครร้องเพลงตอนอาบน้ำบ้างไหมครับ
ทุกคนเชื่อว่าทุกคนแน่นอน
หลายคนเป็นนะ
โคตรแรกครับบางทีไม่ได้แค่ร้องด้วยเปิดคอนเสิร์ต
เปิดคอนเสิร์ต
เต้น
จัดเต็มอยู่เพราะว่ามีคนนึงเคยบอกไว้คุณแม็กเขาบอกว่าเขาร้องเพลงในห้องน้ำบ่อย
เต้นด้วย
เพราะว่าเขาร้องนอกแล้วแม่เขาได้ยินแล้วแม่เขารำคาญ
อ๋อ
เขาเคยบอกเอาไว้นะฮะอ่ะเรามาต่อข้อที่3ครับอยู่บ้านใครเป็นคนที่มีระเบียบเนียบมากกว่ากันโอ้
ใช่ใช่
ไม่ต้องคิดเลยครับ
อ้าว ไม่ต้องคิดเลยคุณซีทำไมครับคุณถึงแบบเนียบตอนอยู่ห้อง
ไม่มัน อุ้ยมันก็กว้างเหมือนกันนะเรียบเรื่องอะไรดีกว่าก็ถ้าเรื่องความสะอาดก็น่าจะ เก็บของเป็นที่เป็นทางอย่างเงี้ย หรือว่าถ้ามีเวลาแบบไม่ได้จัดเสื้อผ้าหรือเสื้อผ้าไปกองก็จะแบบ แอบหงุดหงิดเหมือนกันก็ต้องหาเวลามารีบจัดให้มันเคลียร์อะไร
ซึ่งผมขอการันตีท่านหนึ่งเลยนะ เวลาสุดผมไปห้องคุณซีมาโอ้จัดของเป็นระเบียบมากอะไรที่เกะกะเขาจะซื้อตู้มาใส่เอาไว้ดังนั้นเนี่ยห้องเขาถือว่าผมไปมาแล้วสะอาดจริงการันตีฮะ
สะอาดครับชอบดูดฝุ่นด้วย
ชอบดูดฝุ่นด้วย
ชอบดูดฝุ่นด้วย
ก็เครื่องดูดฝุ่นก็แม่ซื้อมาให้เฮียเฮียก็ต้องใช้ให้คุ้ม
ซื้อมาเดี๋ยวไม่ได้ใช้ก็จะเสียใจนะฮะโอเคครับเรามาต่อกันที่อีกหนึ่งข้อครับใครทำอาหารเก่ง
หนูปลุก
นี่เดี๋ยวให้ใส่ก่อนนะฮะ
แวบ
หนูปลุก
โอเค
ชวบ
นี่
สวบ วันนี้นะครับผมวัตถุดิบของเราก็จะเป็น Tyson ไก่คาราเกะนะครับผม
เลือกเป็นไก่คาราเกะ
เป็นของโปรดเหมือนกันไก่คาราเกะอุ้ย
ในการมาทำแน่นไปไหมฮะอันนี้แน่นไปไหมฮะสามารถบอกผู้ช่วยเชฟได้นะฮะ
แน่นเหมือนไก่เลยครับตอนนี้
ไก่เขาเนื้อแน่น
ใช่
นะครับผมอ่ะเมื่อใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณซีใส่ถุงมือด้วยนะครับเพื่อความสะอาดของไก่ที่เราจะต้องทานกันในวันนี้นะครับคุณซีเลือกเป็นเมนูอะไรครับวันนี้ที่จะทำให้พวกเราทาน
วันนี้นะฮะจากที่ทุกคนเห็นก็จะเป็น ยำไก่คาราเกะครับผม
ยำไก่ Tyson นั่นเอง
ใครเป็นคนชอบกินยำบ้างฮะ
ใครชอบทานยำบ้างครับ โอ้ทุกคนเลย
ใช่แต่เดี๋ยววันนี้มีพิเศษนะครับผมเดี๋ยวให้ท่านผู้โชคดี10ท่านข้างหน้านะครับ รับประทาน
ได้ทานด้วยครับ
โอ้จะทำให้เขาทานด้วยเหรอฮะ
ใช่แต่ว่าจะ
ทานได้แน่นอนครับเพราะว่า
อร่อยอยู่
ไก่ Tyson ทำง่ายมาก
ใช่ครับ
หนูใส่ถุงมือทำไมอ่ะ
ใช่ฮะ
ก็เผื่อหนูจะได้ช่วยไง
อ๋อ
ช่วยกิน
อ่ะถ้าอย่างนั้นนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้คุณซีนะครับ
เคี้ยวอยู่บอกเคี้ยวอยู่
อาจจะเป็นจังหวะที่น้องทานอยู่นะครับผมนะคือวันนี้นะครับเนื่องจากว่ามีชาวชุมชนมาเรียกว่ามาจากทั่วทุกมุมโลก มาสนุกกันในวันนี้นะฮะในงานกิจกรรมของ Tyson นั่นเองอ่ะน้องดิวพร้อมไหมครับ
ครับ
อ่ะทักทายหน่อยครับผม
กินไก่ถึงมากเลย
แล้วไมค์ก็ดังมากแล้วก็มีเสียงแบบจับเจ็บจับ
ใช่ฮะเคี้ยวสนุกนะครับ
Hi Interfans ครับ你好感谢大家今天来找我们นะครับ
นี่นะฮะ
ในไลฟ์ด้วย
ในไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็ที่อยู่ในงานวันนี้ด้วย
มาหา
เจ้าว่ามันครับ
เชียร์ครับ
ใช่ฮะเพราะว่าเพิ่งเขาเรียกว่าวันนี้วันจ่ายใช่ไหมฮะหรือเลยมาแล้วฮะนี่คือตรุษจีนอยู่ไหมครับวันนี้ วันเที่ยวแล้ววันไหว้วันนี้วันจ่ายใช่ไหมฮะ
มา
นี่ฮะ
มาคุ้มครับ
มาฮะเชฟต้องมาคุกด้วยฮะเมื่อกี้ผู้ช่วยเชฟคุกไปแล้วนะฮะอ้าว music มาเช่นเดียวกันฮะเชฟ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 อ้าวเพลง
โอ้แดนมากเลยครับ
ไม่น่าไปเล่นเขาเลย
ซื้อไปที่บ้านทานอร่อยไหมครับ อร่อย ผมขออีกสักรอบพูดพร้อมกันว่า Tyson อร่อยนะครับหนึ่งสอง